อุ้ย สบายดีพี่น้อง พบกันอยู่ท่งนาตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนกะด้อกะเดี้ย บักเคิล ได้คอไข่นะเหรอ เบิ่งดู <laughs> ท้าวเคิลคอไข่
บ่ต้องห่วงหยัง สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้
เกี่ยวข้าวยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย
หญ้าหลายนี่
สองผัวเมียเพิ่นเฮ็ดหยังอะเนาะ พี่น้อง สองผัวเมียเพิ่นพู้น พากันตดอยู่พู้นแหละ โอ้
เมื่อยนะ บ่มักเขา เกี่ยวข้าวพี่น้อง
เกี่ยวข้าว โอ้ย ฮ้อนแท้เด้ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้กินหยังจั่งสิเซา คอมเมนต์บอกเฮาแหน่พี่น้อง โอ้ย
มาสบายดีป้าลุงอยู่
สบายดีป้าลุงก่อนไว้ มาพี้ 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 ไว้
โอ้ย
บักฟอง สวัสดีป้าลุงไว้
ป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออ เว้าไปทั่วทีปบ่ได้เด้อ แม่น้อย เป่าให้ป้าลุงเบิ่งดูปี่นะ ไว้ ขยะขนมนะ เป่าให้ป้าลุงเบิ่ง โอ้ย พอด พอด พอดให้เบิ่งดูครับพ่อ เป่า
แม่จะเลือกเลยแล้ว
เออ สองผัวเมียเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย อยู่นำกันอยู่นี่เบิดมื้อ
ใจเยอะละ
ไปบัดนี้ ไปเล่นพุ่นบัดนี้ ไป
เอาปี่ให้พ่อ
ไปแล้วบัดนี้ เบิดมื้ออยู่นำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นางแบ้ ป้าลุงให้ชื่อ ใส่ชื่อเพิ่นนางแบ้ แบ้น้อย
มัดจุกหั้นนะ
ฮะ ใส่ ไฮ่เที่ยวสุดท้ายพี่น้อง มื้อนี้ได้หนึ่ง สอง สาม ไฮ่ที่สี่นำเฮา โอ้ ได้สี่แล้วเนาะ ไฮ่ที่ห้านำเฮาเนาะ ไฮ่ที่ห้านำเฮาพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็จะไปเกี่ยวทางพุ้น เกี่ยวข้าวบุป่าหญ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อันนี้ถือว่าหน่อยแล้วนะ
หน่อยแล้วไคกว่านาบ่าวบอยมื้อนะ โอ้ยพี่น้อง เฮาไปเกี่ยวจนชวนได้ บ่เห็นฮอด
ไปทางใด
บ่เห็นฮอดข้าว
คนทะเลคนอยู่ยังนั้นได้บ่ได้ให้เพราะว่า
คน 30-40 ได้จักไฮ่ บ่ฮอด 20 ซ้ำบ่จัก
10 ปลายบ่
10 ปลายกว่าไฮ่
แม่ไม่ครับ
สองผัวเมียเพิ่นอีกาอีกาอยู่พี่น้อง
แล้วเบิดแล้วมื้อเดียว คาบเที่ยง
เฮ้ย บรรยากาศพี่น้องครับ แลงๆ
อีพ่อเค็ม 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 เค็ม เค็ม อีพ่อเค็ม เค็ม เค็ม อีพ่อเค็ม เค็ม เค็ม อีพ่อเค็ม เค็ม เค็ม
ไผขี้ดื้อนะเฮ้อ
อีเนย
ไผขี้ดื้อบ่ให้กินขนมเด้อ
เถียงกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มึงก็คือกันกับกูว่าซะ
มันว่า โอ้ย เจ้าสิดื้อไปจักยังไง ใหญ่เฮาก็บ่ดื้อ มันน้อยแล้วมันแท้ ใหญ่มาเฮาก็อย่าแล้ว
อย่าปาก อย่าปาก อย่าดื้อ
เฮาใหญ่เฮาก็อย่าดื้อ มันว่า มันรู้จัก
ไปเล่นนำบ่ได้ดื้อได้
อีพ่อเค็ม
ใช่แล้ว บ่หายมันละรู้จัก หายมันบ่หายดื้อเลย
มันเป็นกับหมา บ่แม่น บ่แม่นนี่ นี่ นี่ ปิ้งก่อน นี่เอาไป
มัดไว้เนาะ เพื่อความปลอดภัย การฝนตก
หลายคนก็จะผิดเกี่ยวแล้วมัดไปเลยบ่ว่าซั่น บ่แม่นมัดไปเลยพี่น้อง มัดตากแห้งไว้
มัดเพื่อประกันฝนพี่น้องเอ้ยติ
กันฝน ถ้าฝนมามันก็บ่ซุ่มเหิง
สิได้ตาย
ข้าวเฮาก็จะได้บ่ดำเนาะ
ข้าวก็บ่ดำพี่น้อง มันก็ขาวคือเก่า เวลามัดก็ง่ายๆ เก็บหุบ 6 กำ 7 กำต่อหนึ่งมัด แต่ว่าลุยหญ้านี่ติ ให้กินหลายๆ พี่น้องเอ้ย มาแต่ในเมืองก็มาเกี่ยว หาก็ได้อยู่จักไฮ่เลย สองไฮ่ที่สามนี่แหละพี่น้อง มาก็ทำให้เกี่ยวได้ไปเกือบแล้วในไฮ่หนึ่ง ไปในเมืองมันก็ไกล
จ้ำเขาแล้วก็นอนพักผ่อน มาจะเสือก็จะ
สนะมาค้างเขาไว้ในนี้พี่น้องเอ้ย ถิ่มเขาไว้ในหญ้า เริ่มเลย เขาเจ้าทงนี่ก็เบิดทงเลยพี่น้อง สุกเบิดทง ทางนี้ เบิดทงเลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจะได้มัดพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวซะก่อน มื้ออื่นจะสิมัดขึ้นไว้ เป็นกำเป็นกำเลยแหละ
บ่ดอกเกี่ยวสาแห้ง
ซอยแน่ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ก้มแฮงกับน้ำมูกไหล เที่ยวก้มเที่ยวเงยอยู่นี่แหละ โหดโพ กินหยังจังสิเซา ต้องกินทิฟฟี่เลยจักสองแผงมื้อแลง
พูดนะ
ใส่ มาพี้ดู มาเป่าให้ป้าลุงเบิ่งดู เฮ็ดหยังได้นี่นะ เอาเบิ่ง แนวใด พอดให้ป้าลุงเบิ่งดู เป่าติดให้ป้าลุงเบิ่งดู
เลยเนาะ
พอง มักอยู่สาวเนยนะ มักแฮงอยู่ แฮงส่ำใด บ่
แฮงจะเอาได้
เว้าเล่นซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย ตามภาษาเด็กน้อยแหละ พอได้ยิ้ม
อีเนยมักกูอยู่ <laughs> มักมึงหลายหลาย
ป้าลุงก็พอได้หัวนำมันบ่าวคำพองเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฮะ บ่เออกูมักอยู่ มึงมักอีพอเข็มนะบ่ มึงมักแม่น้ำมึงบ่ มึงก็สิจำแม่น้ำมึงมึงสิลงมีนี่น่ะ บ่ ตำกายตำแม่มามึงนั่นนั่นเด้ ต้นพาขี่มาน่ะเด้
ไปตัดผมหน่อยเด้อ ได้ยินบ่ ให้เขาตัดผมมาเนี่ยผมยาวแล้ว พอตัดผมให้ ขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยหญ้าคัดเกี่ยวออกนี่งัวจำสิกินพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายๆ ให้นี่ ในสุดท้าย ดำล่าดำหลังหมู่แต่ออกก่อน แต่
ต้องมาแต่งบ่ดำ ไปเกี่ยง ตรงนี้มันสูงแล้วเนาะ
เตี้ยได้สุกแล้วเขามึงนะเตี้ย
สุกแล้วเขา ทางใต้เพิ่นจะพบเกี่ยวนะเตี้ย ทางใต้ได้
หายหาย
คือบ่เกี่ยว
ลำก่อนเด้
คือบ่เกี่ยวไปซื้อกิน
มันอื่น
เป็นมือบ่
มันสุกจริง มันขั้น
มาจันบ่มือแม่มันผุดบ่
มันผุดนี่เอง
แล้วมันผุดบ่
โอ้ย อีเตี้ยมันอยากลงวันใดมันก็ลงแหละ บ่เตี้ย
บ่ลงมันผุด ร้านนี้ร้านมันผุดเนาะ
บ่
เกี่ยวเครื่องข้างเลยที่เราเครื่องผุด
มื้ออื่นพี่หนาถือประหัต
บ่ อันผุดชื่อมาจะนะหวะ
เออ
เอามาชื่อเขา มันคันก็เหมือนมันคัน มันคันเนี่ย
มันก็ได้
เสีย มันหยาดเหรอ มันมีอะไรมาครับ
มันคันนะ คนถือว่ามันคันเนาะ
นี่เป็นเสียงไหน
ข้านไปนะ
ทำงานสู้กัน
เออ เข้ากับบ่ย่านทุกเทื่อ มันคาน
ปลูกผักปลูกหญ้าจะปลูกมันคานใบมันหลาย
ปลูกวันคานต้องปลูกกันพวกเครือนั่น ก็ต้องคานงาม
แตงถั่วบ่
หมากแตงหมากถั่วนี่ พวกกินใบกินเครือหั่นนะ พวกเป็นเครือน่ะปลูกวันคาน มันเป็นวันศุกร์แต่ศุกร์ไว้ นี่เป็นหมอรุ่นใหม่เด้อพี่น้อง หมอรุ่นใหม่บอก
หมอยาว
หมอดูหมอเดาบ่
เดา เดา เดา
หมอเดา ดูมันคนตกบ่เนี่ย
บ่แน่นอนคือกัน ตื่นเช้ามาแล้วครึ้มโลด
มันแดดนี่บ่
เออ
มันช่วยมาแดด
เดี๋ยวทางงัวไผก็มาเข้ากินป่า
โอ้ย ขี่รถแข่งอะนางเนยเดี๋ยวนี้ โอ้ย ซิ่งเป็นซิ่ง
โอ้ย ตามข้างหน้านี่ โอ้ย ข้างหน้ายืนต้นทางก็บ่ได้นี่นะ ถอยหลังแล้วมัน ถ้าเฮาสวน เฮายืนทาง
ห่วย มันก็หายแล้ว มันสิต่ำ
ขึ้นบ่ได้เด้ มันเป็นโนน
มาหลังนี่นะ ตัวมัน
มันถอยลงไปแบบ
ย่างก่อน ลีกลีกลีก เฮาต่ำรถใด รถใด
อ้าว บ่รู้ ล้มเอง
ก็ง่างเลยก็
หนูเองจะหายหมู่อะ
โอ้ย หมู่บุหรี่กันแล้วมันก็ย่านตำหมู่ปานนี้ ตำได้ ตำได้
ขี้ดื้อเนี่ยหายบ่ หายย้อนบ่ขึ้นก็หายแล้วมาพอง ย่านมา
เหี่ยวเหี่ยว
จนเหี่ยวเหี่ยว
ดื้อบ่ทั้งน่ะ
ดื้อบ่เทิงหยังแล้ว
อันมาแต่ละข้างมันแต่ว่าเขาไปบายละข้างสิลูก เฮ้ย นี่ว่าเคยละ
ผัดกับเสี่ยวเนย ผัดบ่ให้เป็น บ่เฮ็ดหยังบ่ขึ้น
เขาบอกข้องบายแหละ
เออ เสี่ยวเพิ่นไปเล่นน้ำนำกันกับหมา
อยู่จังหวะเสี่ยว เสี่ยวเนี่ยที่บ้าน
ไป
กับเสี่ยวหั้นแหละ ไปเล่น ไปหาหน่อไม้ ไปเล่นน้ำกับเสี่ยวหั้นแหละ ไปแต้มไปแต้มหั้นแหละ
ให้มันข้องบายหัวบักข้างหูค่ะ เออ บ่มาเลย มันช่างนี่แหละกล้องนี่ว่าจะไปไก่มันเด้
สองตัวมัน
ตัวบักยุกเด้ บักยุกก็ใช้ใต้บ่ได้เลยแล้ว
เอาไปตอนนั้นเพื่อนเห่า เห่าก็เห่า
มันพี่น้อง มัน
เขาเอิ้นใส่กันยาได้
ก็ถือว่า
มันฮู้สึกว่ามันก็เศร้า
ไปปากบ่ มันเลื่อนออกมาปาก
ไป
มา
มาเห่านี่ มาปากมาเห่า
ยังมาพ่นเลย
มันเห่าบ่
ลำบึ้มว่าชุดเนี่ย ไม่ขาดก็ในหลัง
โอ้ ค่ำมาแล้วเพิ่นไวเด้อพี่น้องเอ้ย สนามนี่ ห้องน้ำนี่ ค่ำมาแล้วเพิ่นไวเด้อ เพิ่นบ่ย้านแดด เออ เพิ่นย้านแดดยามนั้นน่ะ กลางเว็นน่ะ
น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กรุ๊ปเพิ่นนั่นกับกรุ๊ปเฮานะ
จะไม่เห็นขนาด
บ่เห็นขนาด
แซ่บเนี่ย แซ่บเนี่ย
มันสู้กลับบ่อยากเนาะ
ลาเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชมตอนแรงๆบรรยากาศ
ไปถึงว่าจะขึ้นหนึ่งถึงแล้ว
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมไปแล้วพี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ